จังหวะดนตรีและจังหวะชีวิตมันก็เหมือนกันโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์การที่คุณจะเล่นดนตรีให้ไพเราะ คุณจะต้องเล่นตามจังหวะจะโคนตามเมมโมรีตามห้องตามตัวโน้ตต่างๆ ที่ได้ถูกกำหนดเอาไว้ และต้องเล่นให้สัมพันธ์กับเครื่องเล่นดนตรีชิ้นอื่นด้วย จึงจะทำให้คนฟังฟังแล้วรู้สึกมีความสุข ฟังแล้วรู้สึกสบาย ฟังแล้วรู้สึกไพเราะ คุณก็จะประสบความสำเร็จในการบรรเลงดนตรี การที่คุณเห็นคนอื่นอาจจะเล่นในจังหวะเร็วหรือจังหวะช้า มันขึ้นอยู่กับว่าจังหวะชีวิตของเขาเอง มันเร็วมันช้าอาจจะไม่เหมือนกัน บางทีเราชีวิตของเราอาจจะมีภาระอาจจะมีปัญหา หรืออาจจะมีโอกาสที่ไม่เหมือนคนอื่น การประสบความสำเร็จบางคนอาจจะประสบความสำเร็จในอายุ เจ็ดสิบ ปี บางคนอาจจะประสบความสำเร็จได้ไว ยี่สิบ ต้นๆก็เริ่มประสบความสำเร็จได้ แต่ด้วยจังหวะชีวิตของคนมันไม่เหมือนกันนั่นเอง คุณก็อาจจะประสบความสำเร็จได้ แต่ก็ต้องอยู่ด้วยว่าจังหวะชีวิตของคุณมันเป็นอย่างไร ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้หมด เราอย่าเร่งจนเกิดความเครียดมากเกินไป และอย่าอ่อนอย่าช้าจนเกิดความน่าเบื่อหน่ายในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารับมอบหมายมาให้เล่นดนตรีชีวิตแล้ว เราก็เล่นดนตรีตามรูปแบบที่ถูกกำหนดมาให้ และชีวิตของเราก็จะมีความสุข และคนรอบข้างก็จะอยู่ข้างเราอย่างมีความสุขด้วยเช่นเดียวกัน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อท่านคนเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ